มา
สวัสดีครับ
เออพอใช่ก็สวัสดีครับตัวมันสิมาสวัสดีค่ะนั่นผู้หญิงไง
ไอ้ข้างหน้าสวัสดีครับจ้ะ จะบอกขึ้นนิดหน่อยนะครับ โอ้
อ่า
ยรถแฮก็น่านไปแต่รถแฮนี่ตึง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 
เข้าไปเหมือนเข้าไปในยานเลย
ไหนอีกสิ
สวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะเป็นลูกเออสวัสดีค่ะเด็ก
สวัสดี
จ้า
สวัสดีค่ะ
ๆสิไปใช้สิไปใช้
สวัสดีครับ
จะไปลอยกระทง
นี่มา
ห้องนี้กับห้องละ
สิพาเด็กหน่อยไปลอยกระทงค่ะพี่น้องตัดเล็บใส่ก่อนตัดเล็บตัดเล็บ
บ้องละเล็บยองเงาตลอด
เออตาใส่เลย
ถ้าใส่ช้างอ่ะเด็ก
เล็บเราบนเงา
ภูมิใจตัดเล็บใส่ก่อนลูก
ตามไปเยอะ
วันนี้ภูมิใจสิพาไปตัดเล็บลอยกระทงลอยกระทงใส่ภูมิใจ
ไม่
ไปตัดเล็บใส่
อ๋อเล็บยาวพอดีเลย
ห้องหลักกับเล็บเงาพอดีเลย
ใส่ห้อยอ่อยห้อยอ่อยใน
นี่นี่นี่
นี่โชว์โชว์กระทงโชว์กระทงภูมิใจโชว์กระทงเร็ว
ยกโชว์ยกโชว์
นี่เนาะ
เปียกแล้ว
มาพี่น้องลอยกระทงนำกันค่ะพี่น้อง
กี่คัน
ลอยกระทงบ้านนอกบ้านนอกไปลอยทงหน้า
ยกดีๆสิลูกไม่เป็นทำที่แบบนี้
อ๋อว่ามีเทียน
นี่เราคือบ่ไปเอาอันนั้นไหม
ก็ได้คือกันละมา
เอาอย่าง
แต่อันกับขีดไหม
อันพอดีพูดอย่างนี้
พอดีเลยพอดี
นี
คันคันคันคั่น
เดี๋ยว นี่ภูมิใจไปลอยกระทงแล้ว
ไปลอยกระทง
วันเพ็ญเดือน12นะขนอนเด็กวันนี้กายอ่อนร้อน บ้างลมลมเลยตรงนี้
อืม
ละไม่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 
ลงมาลงมา
ป้าพี่
ไป
ไม่ครับ
ป้าพี่น้องไปลอยกระทงนำกันค่ะเด็กน้อยมาเฝ้าเด็กน้อยมาเฝ้าตั้งมือเว้นแล้วค่ะปะนี่
ช่วยร้านเนี่ยประเดี๋ยว
ช้าเด้อไปใกล้ช้าไปนี่ เออไปเลยสิเอาโลกไหนดอกเขาครับ
ภูมิใจหันหน้าคุณ
นี่ของหนูอยู่นี่หันหน้าทางนู้นลูกหันหน้าทางโน้น
แล้วเขาบอกกันนะ เออเห็นแล้วอยุหันละหันนะยุหันละ
เอาหันหน้าทางโน้นลูกหันหน้าดูกล้องหาหน้าดูกล้องดูกล้องอ่ะดูกล้องดูกล้องดูกล้อง หันหน้าไปทางกล้องเลย
อันสีร้อยก็ย่านมัน
ทำไม
แล้วมันโดนใส่มือหลานเนาะมันก็แสบตัว
ยัง ยังมันบอลลนเลย
ไม่คิดอ่ะมันออกก็ว่ามันติดกับมาเด็ก
สิไปรอดยังไงอยู่นี่
จะมาโดนมึงหัน ที่จะมาโดนมึงหันนี่ แน่
โอ้ มันตกน้ำไหมอันนี้ไหม
ยังตกน้ำ
เที่ยงก่อย
มาถูกตีคิดที่วันนี้
โอ้ย
มันสิลอยได้หรือยังนี่
แม่ อ่อยจะเป่าแล้วอ่อยอ่อย
บ่ลวนดอก
มันเฮียสิล่ะ
นี่อธิษฐานอธิษฐาน
อ่าฮะ
นี่ของหนูลูก
ภูมิใจ
นั่งลงนั่งลง
ของหนูนี่นี่ของหนู
ภูมิใจถืออันนี้
ยกมือใส่หัวครับนั่งลงนั่ง
อธิษฐานอธิษฐาน
นั่งนั่งนั่งลูกนั่ง
ลงนั่งลงนั่งลง
ขุนหันข้างกล่องขุน
หันหน้าทางนี้หันหน้าทางโน้นหันหน้าทางโน้นหันทางโน้นหันทางโน้น
ภูมิใจนั่งรักแม่นั่งตั้งแม่
เอออ่ะอ่ะ
บ่เอาเลย
อ่ะอ่ะสาธุ
เอาจับเอาจับสาธุยกมือใส่หัว
มาเด้อพี่น้องมาลอยกระทงนำกันค่ะมื้อนี้
นะโมตัสสะ
ลอยกระทงทงหน้าอยู่ค่ะพี่น้อง
ครับ
เดี๋ยวพี่น้องลอยกระทงนำกันค่ะลอยอยู่ทงหน้าสาธุ ภูมิใจยืนลูกยืน
ยืนขึ้นลูกยืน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 
ผมกล่าวว่างในน้ำได้
ยืนก่อนยืนก่อน
เออเหมือนว่างแค่นั้นดอกว่าลาบ่ต้องว่างดอก
อ่ะ มานี่มาให้ยายถือไหม
ว่างบ่ได้ ตกสา
มวยกูถือ
แม่
เอาถือให้ถือให้
นอน
ฮ้อนโอ้ย
มีเบ็ดอยู่
ฮ้อนฮ้อนนะ
มาสั่งไป
บ่น้ำมัน
ยังมาบ่รู้
รอก่อนหมูเลย
ตกสาเลย
ลอยลอยลอย
ถอดถอดเกิด เดี๋ยวไปถอด
โอ้ยล่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเอาก่อนเอาเทียนเทียนสีลมเทียนสีลม อ๋อไม่ลมไม่ลม
มาลูกมาภูมิใจมา
มาหาแม่เร็วไปหาแม่ไป
มาภูมิใจมา
ไปไป
นี่เดี๋ยวให้ยายหลอดให้ได้ เอา
ไอปรับก็เลย
ลงไปลงไป
ลอยกระทงลอยกระทง
งาน
ฝากแน่ฝากแน่
ไปค่ะเราก็ขอบคุณแม่คงคาของหนูมาลูก
ข้าวตกเต็มแม่
ขอบคุณแม่คงคาอะไรที่โยมผิดก็ขออภัย เดี๋ยวใช่
คือเอียงกันสั่นห้องเคย
โอ้ย
คือเอียงแต่ก็เห็ดดีอยู่อ่ะ มันคือเอียงกันยังคือว่าไป
ไปอะไรมาค่าเคีย
มันไปบ่ได้มันกล้าเคี้ยผักบุ้งแม่
ค่าข้าวหยา นี่ไหม
เอามันเลิกบ่
เออมันรักเสือผู้ที่แสนเลย ที่ตัวไปลงดูไปสิ
ไม่ได้เอาใหม่มานำหน่อย
มึงเนี่ย
เราบอกว่ามีสิ โอ้โหเคี้ยพวกกู
เอาไปให้ไก่เลย ไก่อีไก่อีไก่
มันนี่บ่ได้เอาไหมมัน
จุ่มกันอยู่นี่แล้ว
พี่น้องลอยกระทงมันนอกค่ะ
เอ้ย แล้วแล้ว
ไปอีกนั่นเอง โอ้โห
เด็กหน่อยดีใจเห็นว่าลอยกระทง
กูบอกไปไกล
ไม่ได้ไปในเมืองนะเพิ่นนักเสือดอกค่ะพี่น้องเอ้ย
มันค่ายจ้า
ไปไป
อันไปแล้วก็ท่องปีที่แล้วย่างตั้งตลาดลำแท่นน่ะ ฮอดบึง
อันนั้นคนหลายหลาย
ไม่มีจอด
ว่าแมงใหม่หลายค่ะค่ะ
ขอบคุณพระแม่คงคาด้วยค่ะเด้อ ได้เทียนก็ถือก็คนอ่ะแม่คงคากับอภัยขออภัยเจ้าค่ะ
ลอยอยู่อั่นกลางทุ่งนานี่ค่ะพี่น้องป่าเขามืด <laughs> เมื่อนี้เดือนมืดค่ะพี่น้องฝนตก
ยกไปยกไปเลยเยอะหรอ
มันแจงอยู่ค่ะนุ่งไม่กี่ป่าน่ะน้องถามเนี่ย
มามามา
ก็อีเกิงท่านได้ขึ้นเนาะ
ลอยซ้ำนี่ก็ว่าเอาละ
แต่บ่รู้บ่เสีย มันขึ้นได้อยู่ขึ้นอยู่แต่มันบ่ไม่กี่ป่าเนี่ย
ของเราบ่ไปดิเพราะว่าของเรามันสีอันนี้อยู่
พัดแห้ง
นั่นเอง
ไปที่เก่าละมา
เพื่อนนะคะขอดีขึ้นปะ
ใช่นะ
จะไปที่ไหน
อันนี้มันมั่งไต่มันมีแหน มานี่มา
เด้อพี่น้องเอาแล้วกระทงนำกันค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังแรงใจในเด้อพี่น้องคลิปหน้าพอกันไหมค่ะ
ที่จะขึ้นแล้ว
เอาสวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะเร็ว
ค่ะเด็กหน่อยพี่น้องว่ามีคนถือกล่องให้ พอมัดบายูภูมิใจหวัดดีครับก็ลูก
ก็เดี๋ยวก็ไปสองตัว
ไปแล้วไปแล้วเอ๊
ไปแล้ว เย
ใช่
้
ไชโย กระทงเราสดชื่นไปหมดเลย ไปเลยไปเลยเดี๋ยวจะให้กระจายออกไปไหม ไม่ต้องกองกันใส่นี่หน่อยเนาะ
ของเราที่ไปดีเพราะว่ามันเป็นโฟม
ไปเลย
อัน นี่เสียขนมปัง27 บาท10 12 บาท พอสิดึงขึ้นมาเนี่ย อ่ะช่วยกันดึง
แต่แล้วครับพี่น้องไปแล้วไปแล้ว
รองเท้าอยู่ไหน อยู่นี่ไปไปลูก